หมักแตงมักแตงมักซีดาสมซือ่อนี้เนาะปากช่องเลียนนาวมันส้มเหรอวะมังนอห์นอ,อ,นอเดียวนี่กินบดเฮื่อนเลยเนจ้ะเอ็ดนอส้อม,ม,ม,มเานาะ สบายีพี่น้องมดสุกุสุพนตอนนี้บาร์ส่นก็นอยู่ที่เทศาบาลเมืองปากซองเดนนาวแล้วเนาะนี่เป็นเทศาบาลเมืองปากซองพื้นแผน่นดินคําปากซองเดนหนาวสำหรับคลิปนี้บารสน่นจะพาพี่น้องเลาะเบืองตลาดแคมทางตลาดขายมักแตงขายมักไม้ขายพืชผักแคมทางในเทศาบาลเมืองปากซองอ่ามักแตงมักแตงมักซีจา พอยก็มีก็หมังไม้ลายเรื่อยๆมิสซาอ่อนเนาะมากพี่ช้างอ่ะนะนนนมักนอดหวานมักนอดเออมักนอดเนาะมักนอดมักนอดอันเดียวเลนะเนาะ <c oughs> อ้าผิดหลึกกิโลแต่หมักไม้ก็หมักทองนี่งลายใช่ปะเขาถ่ายด้วยหมักแตงหมักซีดาหมากักอะโวคาโดก็มี อยากเปิดเมืองหมักไม้นานาชนิดสวมซื่อยีเ้เน,น,น,นา,นานสสนนะผักคลองเนียนานางอึดผักหมักไม้นี่บ่อึดบ่ยากขอเข่าไปเบิ่งเด้ะขออนุญาตเข้าเบิ่งเด้ะอันนี้ มากอย่างก็ลืมหรือเฮาก็ได้เออมักซ์เซเวอร,อออร์อันนี้อะโวคาโดเนะาะอะโวคาโดมักซ์เซเวอร์มักน,อน,น็อตนามันส้มหรอวะมักน็อตอ่ะอันอันนั้นมากยังงมาจันมาจันส้มปะมาจันปะมาจัน ถามป้อมเนาะอานาประชารมฟ้อม,อมชิมก่อนชิมก่อนโอ้หวานเลยหวานหวานเลยหวานเลยหอมน้อยเขาเคยกินอยู่ก็มาสมวะของเขาก็สม าาสายพันธุ์นำเผ่งน้องสมพมนหวานแล้วอถ่ <c oughs> ายรูปเหรออโไรสิบพันหกมีพันอันนึัโอรสิบันโบแพงเนาะโบแพงธรรมดาหอตมนไา้มันสี่โอมันิสุกเนาะ โลโลสิบห้าพันคือเนดนยรับอยู่รักซเวตรักซเวจุดสิบห้าพันคือกันเมื่อจำทางมันสิสสบสุบบ่เม,มืม่อเมื่อถ้าแกข,ขมว้เมือ่อหัวกาดหอวชุกไปน,นี่ไงเอโลหนึ่โลหนึงน่งเด้อโลหึง พักมักไม้ธรมรมชาติที่ที่น้องชาวบ้านเป็นงปลูกอยู่ในเมืองปากซองอยามนี้ก็เป็นยามมักไม้ออกผลผลิตมักสารีมักน็อดมีมันมักุ่งมักอึโอ้ขอทานเลยแมย่มากแค่ไหนแม่อันเขียวๆนีักนักมักฟักโอ้ แว,ว,วนมโดนอนีกบานเท่าโบม,มีแบบนี้มันมีคนสีขาวนะอันนี้เม็นสีเขียวร่วนเนะาะลายแบบลายพันอันนี้มันมากไหมปลูกยังไงเมือปักซอ,ง,องนี่เนาะไงเนาะโอ้ปกองนจะมลียเมืองปากซองน่ลงบนที่น้ก็ตายขนาดน,น,นี้นเคยพบเคยเห็นนีเคือ หมักแตงมีเผือกมักอะโวคาโดหมกักตือหมักน้อนบ้าหนอไม่ใหญ่ฮะลืมเห็น อ๋อนอไม้ใหญ่ขนาดนใหญ่พี่รีโ่่้นองไม้พี่จะเกลน่ะนองไม้วานน้องไม้วานอ๋อซ้ำโตคนนอไม้วานใหญ่ให่ใญ่ว่าโกเคเดียนจะเกลือ โอ้มากจัง่น้อวนอนโลอยขายวานอยู่บ่ไตัวานโลอตัววานอก็อเอาโลหนึ่งเอาตัววานเ้อเอาโลแปดเอสือมันนอนครับกินตามทาง à, đang đi lại cái này nè có gì đâu? Sôi, để Sôi, ừ, Thế, không đó để sửa nó xoay lên rồi này thôi hết không có sửa đấy bỏ cái nó không có nó mày nhỉ bỏ bay vào đây mua mi tót nhai Không có tót nhai ảo vô nhỉ nó gì này nhỉ chỉnh hương nhỉ

มีแต่นอนใหญ่ๆซ่ำตัวคนซ่ำขาสร้างนะนอนใหญ่ขนาดโอ้หล่อเบิ้งหล่อเบิ้งมากไหมสะอ่อนมากไหมลายหัอะไรมากไหมฮะเอาเลยอออากาสหน้าเลยออกาสหน้า bạc cá mai còn nữa rồi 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 mặc ướt ô oh, mặc ướt ngàm mặc ướt mặc ướt nhau rồi mặc ướt ăn mặc nồi măng hoong mặc nón mặc lại lái hết rồi อ๋อนี่คือภาพบรรยากาศตลาดขายมักไม้ของเมืองปากซองอยู่ที่เทศาบาลเมืองปากซองแป่งยกระสักนะเป็นมักไม้ที่ชาวบา้านปลูกเองเนาะเป็นมักไม้ที่เขาจะปลูกอยู่ในเมืองปากซองเลยเพราะเมืองปากซองเป็นเมืองที่อุรมสมบูรณ์เป็นเป็นเมืองแยนหนาวนอะอากาศซุมเย็นอากาศหนาวตลอดปีนะ ยามห้อนยามฝนยามแรงอากาศจะหนาวหนาวคือเฮาอยู่ในห้องแอร์สามเฮาเปิดสามเฮาเปิดแอร์เศร้าสามเศาสี่องศาถ้าผู้ใดเข้ามาในเขตเมืองปากซองจะรู้สึกได้ร้อนจะสัมผัสได้ถึงอากาศถึงความซุ่มเย็นพี่น้อง,องปากซอนนอนทัวร์พาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทาง ภากใต้ของประเทศลาาอยู่ที่เมืองปากซองสำหรับคลิปนี้มฮานี้ปปาสอนขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน,ค,ค,อนคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย